อยู่เมืองนู้นเรามีอาชีพอะไร
มีอาชีพอะไร
เราเป็นศิลปะการแสดงทางภาคใต้
ศิลปะการแสดงภาคใต้อ๋อ โปงลางอะเหรอ
วงลางบ้านวงทองไม่อยู่ภาคใต้
โปงลางไม่ได้อยู่ภาคใต้เหรอ
มโนรามโนรา
มโนรา
เราจะฝึกให้เธอเป็นมโนรา
ว้ายใช่
มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะมโนราเนี่ย
ใช่
เนี่ยมึงพูดไปคำเดียวแค่ใช่ใช่ใช่เนี่ยป้อนข้อมูลมาน้อยนะ ต้องลำด้วยเป็นด้วย
ต้องนำเหรอ
ผมนี่10 ปีเต็มๆจากโรงเรียนนาฏศิลป์ลพบุรี
นี่เรียนมา
ขายลูกชิ้นปิ้ง
เรียนกับโฆษณา
มโนรามโนรา ดูต้องลำอย่างนี้
ครับ ผ่านหมดจะชัดเจนไหม
ถ่านหมด มึงคนไม่เอาถ่านเลย จะกระทืบตั้งแต่เย็นและอีโอมเนี่ย
โหล ดังแล้ว ดังแล้วอ่ะ
อีคนละยำ
อยู่ดีๆมาด่ากูได้ยังไงเนี่ยฮะ
ไม่เย็นแม่อยากกินยำวุ้นเส้น
เออ ทำไม
ให้ตังค์มันไปซื้อยิบหายซื้อยำมาม่าให้กู
อ้าวไอ้ยาหมด
มึงรู้ไหมมึงอะคนละยำ อีกคนละยำกูจะกินยำวุ้นเส้นสึกซื้อยำมาม่าอีกคนละยำ
มันหมด
อีกคนละยำ มโนรามโนรา โอ้โห ไอ้เหี้ยตะคิวแตก สุดยอดสุดยอด
โอ้ นี่มาจากกรมเลยนะเนี่ย
นี่ ฉีกมาก
มาจากกรมศิลป์น่ะเหรอ กรมปศุสัตว์
ต่อตัว อะไรนะ
เมื่อคืนกูยังยอกอยู่เลยนะ
เป็นแท้งไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
โนเอ้ย เนี่ยมึงเตรียมล้อมั่งอีมโนรา ใส่ตูดเป็นนกกระเด้าดินเลยอโนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กอโนราตัวเล็กใส่เส้นล็อกอโนราอีกก๊อกใส่กาบมะพร้าวเอ้ย เนี่ยจะเป็นละครลิงแล้วมโนราเนี่ย
อะไรนะ
โนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กอโนราตัวเล็กใส่เส้นล็อกอโนราอีกก๊อกใส่กาบมะพร้าวเอ้ย โนเอ้ยอโนเอ้ยมโนราอโนเอ้ยมโนราอภ ทนจับนา
โนรา ยืนเฉย เฉยไหวเฉยไหว
สวยอโนเอ้ยมโนลาอโนเอ้ยมโนลาพระสุทนจับคอ
โนรายืนเฉยเฉยไหวเฉยไหว
อโนเอ้ยมโนลมอโนเอ้ยมโนลมพระสุทนจับนม
โน ยืนเฉย
จะถึงยังยืนเฉยอยู่เลยอโนเอ้ยมโนลืออโนเอ้ยมโนลือพระสุทนจับสะดือ
โนลือยืนเฉย
เรื่องอะไรที่ตายด้านหรือเปล่า จะถึงยังยืนเฉยอโนเอ้ยมโนลีอโนเอ้ยมโนลีพระสุทนจับ